กราบเรียนท่านประธานนะครับ ก็ในเมื่อเป็นหลักการเดียวกันนะครับ อย่างที่ท่านประธานเสรีท่านบอกครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะขอในเรื่องของ ขอขอถอนนะครับ ไม่สงวนแต่ว่าอยากจะนำเรียนอย่างนี้ครับว่า เป็นข้อน่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนะครับ คณะกรรมการปปชเนี่ยมีหนังสือ ไปถึงเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา ไปถึงเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ในเรื่องความไม่สอดคล้องกับร่างกฎหมายฉบับนี้ กับรัฐธรรมนูญ มีความเป็นห่วงอย่างยิ่ง ว่า มันอาจจะมีการที่ว่าไปแก้กฎหมายอีกหลายๆฉบับ เพื่อไม่ปฏิบัติตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ แล้วก็ไม่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญที่บัญญัติไว้นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามการทุจริต เราดำเนินการมาตั้งแต่กฎหมายรัฐธรรมนูญ หกสิบ แล้วก็มีกฎหมายปปช หกสิบเอ็ด นะครับ เข้าปีที่แปดแล้ว การดำเนินการอะไรมันก้าวหน้าไปเยอะ สถิติข้อมูลอะไรต่างๆมีเยอะ เพียงแต่ว่าคณะกรรมการปปชเนี่ย อาจจะยังไม่ได้นำเสนอ เนื่องจากกลัวกระทบกระเทือนกับผู้เกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นนะครับ จึงต้องนำเรียนอย่างนี้ครับว่าคณะกรรมการปปชเป็นห่วงจริงๆ ในเรื่องของความไม่สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ หกสิบ แล้วอาจจะไม่ตรงกับกฎหมายปปช ในเรื่องที่ กำหนดให้มีการมอบหมายให้คณะกรรมการปปชดำเนินการตามมาตรา หกสิบสอง นะครับ ก็อยากจะมาเรียนท่านกลับเรียนท่านประธานกับสมาชิกทุกท่านนะครับว่า กฎหมายฉบับนี้ อาจจะต้องมีการ ตีความอะไรกันเยอะแยะไปหมดนะครับ เพราะว่ามันกระทบอย่างที่ผมนำเรียนนะครับ ถ้าหน่วยงานที่ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการปปชต้องแก้กฎหมายเพื่อให้ทำงานได้ ท่านอย่าลืมนะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปขอแก้กฎหมายให้ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาให้พนักงานสอบสวน ไปแก้กฎหมายว่าด้วยการสอบสวนคดีพิเศษ แล้วอย่าลืมนะครับในมาตรา หกสิบสี่ คณะกรรมการปปชมอบหมายให้ผู้บังคับบัญชา ที่มีหน้าที่สอบสวนวินัยเนี่ยดำเนินการเนี่ยหลายพันเรื่องนะครับ จะต้องไปแก้กฎหมายในส่วนนั้นให้กับกระทรวงกรมด้วยหรือไม่นะครับ ก็ เป็นความเห็นด้วยความเป็นห่วงครับท่านประธานครับ ขอบคุณมากครับ
ท่านถอนคำสงวนนะครับ